เมนูวันนี้เรามาทำผัดเผ็ดปลาทับทิมทอดกรอบครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน แล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันนี้นำเสนอเมนูรสจัดอีกสักเมนูหนึ่งผัดเผ็ดครับเนื้อปลาอร่อยๆสักครู่กลับมาครับ สำหรับเมนูผัดนะครับรสจัดๆเนี่ยก็มีอยู่2อย่างด้วยกันที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างหนึ่งก็คือผัดฉ่าและอีกอันหนึ่งก็คือผัดเผ็ดนี่เองนะครับซึ่งทั้ง2อย่างก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นผัดฉ่าเนี่ยก็คือการเอาเนื้อสัตว์มาผัดกับสมุนไพรที่มีรสจัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกพริกไทยสดนะครับพริกไทยอ่อนหรือว่าจะเป็นพวกกระชายหรือพริกทั้งหลายแหละนะครับแต่ว่าสำหรับผัดเผ็ดเนี่ยก็จะเติมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีพริกแกงเผ็ดเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ยังแล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่พวกสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมทั้งหลายที่มีรสจัดทั้งหลายนั้นตามไปด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น2อย่างก็จะมีข้อแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ทั้งคู่มีรสชาติจัดจ้านน่าอร่อยทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เรามาทำเมนูที่เป็นรสจัดแบบมีแกงเผ็ดกันซึ่งก็คือผัดเผ็ดนั่นเองนะครับเมนูวันนี้เรามาทำผัดเผ็ดปลาทับทิมทอดกรอบครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบกันเลยนะครับเริ่มกันที่ เนื้อปลาทับทิมครับปลาทับทิม1ตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับเวลาไปทอดจะได้ชิ้นเนื้อปลาที่สวยๆด้วยซึ่งเนื้อปลานี้เดี๋ยวเราจะไปคลุกกับเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับก่อนที่จะไปทอดเพื่อลดความคาวแล้วก็เวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นมากครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนของพริกแกงและก็สมุนไพรต่างๆนะครับก็เริ่มกันที่พริกแกงเผ็ดครับซึ่งพริกแกงเผ็ดนี้ใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะน่าจะพอนะครับแล้วแต่ว่าร้านที่เราซื้อนี้เขาทำพริกเผ็ดแค่ไหนก็รู้จักกับเขาหน่อยก็ดีนะครับนอกจากนั้นก็มีกระชายขาวสักประมาณ1หยิบมือครับแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้านะครับแล้วก็มีพริกสีเหลืองด้วยจะได้มีสีที่สวยหน่อยสักเม็ด2เม็ดหรือว่า 2-3 เม็ดก็แล้วแต่ครับแล้วก็ยังมีพริกไทยอ่อนครับอีกประมาณสักพวงหรือ2พวงก็แล้วแต่ว่าเขาชอบความเผ็ดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีใบกะเพราครับซึ่งกะเพรานี้เราจะทำเป็นกะเพราทอดกรอบนะครับเพื่อโรยหน้าในตอนท้ายเรามาดูส่วนประกอบที่เหลือสำหรับปรุงรสครับ ในส่วนของการปรุงรสนะครับเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นก็มีน้ำตาลปี๊บครับใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับหรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่ แล้วก็น้ำมันหอยครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเช่นกัน น้ำปลาอีกประมาณสัก1ช้อนชาน่าจะพอนะครับเพื่อที่ว่าผัดเผ็ดของเราจะได้ไม่เค็มเกินไป กลมกล่อมอร่อยๆนะครับฉะนั้นเมื่อทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนำมาเตรียมเนื้อปลากันได้เลยครับ ก่อนที่เอาเนื้อปลาไปทอดเราเนื้อปลามาคลุกกับเกลือ พยายามถูเกลือให้ทั่วๆเนื้อปลานะครับเพื่อที่ว่าเกลือจะได้ช่วยลดความคาวของตัวเนื้อปลาด้วย หลังจากนั้นใส่แป้งอเนกประสงค์ครับ แป้งอเนกประสงค์นะครับก็จะช่วยลดความชื้นของตัวเนื้อปลาเวลาเอาปลาไปทอดน้ำมันก็จะได้ไม่กระเด็นหรือกระเด็นน้อยลงนะครับฉะนั้นเมื่อเตรียมปลาเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อเตรียมทอดปลากันได้เลยครับ น้ำมันในหม้อเริ่มร้อนเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มทอดปลากันได้เลย เราทอดเนื้อปลาไปพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยกรอบเกรียมมากที่สุดเพื่อที่ว่าตอนเราไปผัดตัวเนื้อปลาจะได้ยังกรอบอยู่นะครับ เมื่อได้ปลาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วพักตัวปลาไว้ก่อนครับแล้วก็เอาใบกะเพราซึ่งเราเด็ดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วลงทอดต่อเพื่อทำกะเพรากรอบครับ เพื่อไม่ให้ใบกะเพราที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วอมน้ำมันนะครับหลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใบกะเพรามาวางบนกระดาษทิชชู่ครับจะได้ซับน้ำมันจากใบกะเพราด้วย เมื่อเราได้ใบกะเพราและก็ปลาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะเตรียมผัดพริกกันเลยครับ เมื่อเราผัดพริกจนเริ่มหอมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมใส่สมุนไพรต่างๆครับซึ่งก็มีกระชายขาวพริกไทยอ่อนพริกแดงชี้ฟ้าและอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปเมื่อตอนแรกนะครับก็คือใบมะกรูดครับซึ่งเดี๋ยวใบมะกรูดเราก็จะขยำขยำแล้วก็เอาลงไปผัดด้วยเลยเช่นกันเพื่อสร้างความหอมให้กับตัวผัดเผ็ดของเราครับเราเริ่มใส่กระชายขาวแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าได้เลยครับ หลังจากนั้นตามด้วยพริกไทยอ่อนและก็ใบมะกรูดครับ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับก่อนที่จะใส่เนื้อปลาเป็นอย่างสุดท้ายเริ่มกันที่น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวและก็น้ำปลา หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ และเมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างจนเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วก็เตรียมใส่เนื้อปลากันได้เลยครับ และเมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาจัดจานกันได้เลย เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาทับทิมทอดกรอบครับปลาทับทิมชิ้นโตๆเลยทีเดียวทอดกรอบอร่อยๆแล้วก็มีความเผ็ดความมันของตัวพริกแกงด้วยนะครับเรามาแต่งจานอีกนิดนึงโรยหน้าด้วยใบกะเพราทอดกรอบครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าด้านบน เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็ Aqua Shop ครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ